สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับ iPad Gen สิบ มาฝากกันอีกแล้วนะครับ เมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับ หลายๆคนคงสงสัยว่าทำไม iPad Gen สิบ ไม่เปิดตัวนะครับ สาเหตุถ้ามาถึงณวันนี้เพื่อนๆคงทราบแล้วนะครับว่า Apple เปิดตัวผลิตภัณฑ์ของตัวเองหลายอย่างมากเลยนะครับ ทำให้ iPad เนี่ยต้องเลื่อนเปิดตัวเป็นเดือนกันยายนในรอบต่อไปนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับได้ติดตามช่องของผมนะครับ ก็จะทราบกันก่อนหน้านี้แล้วอยู่แล้วว่า เดือนกันยาเนี่ยไม่มี iPad Gen สิบ หรือแม้กระทั่ง iPad Pro ชิป เอ็ม ทู เปิดตัวออกมาอย่างแน่นอนนะครับ โดยข่าวหลุดข่าวลือในวันนี้ที่จะนำมาฝากกันนะครับ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ iPad เช่นเคยนะครับ นั่นคือ iPad Gen สิบ นะครับ อาจจะเปิดตัวนะครับด้วยดีไซน์ใหม่ออกมาก็จริงนะครับ แต่ชักจะไม่แน่แล้วนะครับว่าเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ จะเป็น Type C ตามที่เราหวังไว้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่ Type C ขึ้นมานะครับ ตามพิมพ์เขียวที่หลุดออกมาแบบนี้นะครับ นั่นอาจจะเป็นการใช้พอร์ตเดิมนะครับ และก็จะไปกระทบกระเทือนถึง Apple Pencil ที่หลายๆคนคาดหวังว่าน่าจะเปลี่ยนเป็น Apple Pencil รุ่นใหม่ได้แล้ว หรืออย่างน้อยก็น่าจะเป็น Apple Pencil รุ่นที่สองนะครับ ก็ต้องไปตามกันดูว่า ท้ายที่สุดแล้วนะครับ Apple จะเลือกใช้พอร์ต Type C หรือเปล่านะครับ แต่เรื่องหนึ่งนะครับที่น่าจะยืนยันแล้วนั่นก็คือเรื่องของโมดูลกล้องนะครับที่จะมีการปรับแต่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 นะครับ เรื่องของกล้องเนี่ยน่าจะมีเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ขยับไปหลายๆอย่างเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องเผื่อไว้รุ่นหน้าด้วยนะครับ ว่าจะต้องมีการเติมอะไรเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้สำหรับ iPad เพื่อการศึกษาเนื่องจากราคาของเขาเนี่ยไม่สูงมากนะครับ จะทำให้เวลาที่จะ minor change หรือเปลี่ยนในปีรอบๆต่อๆไปเนี่ยจะขยับขึ้นไม่เยอะนะครับ นี่เป็น nature ของ iPad เพื่อการศึกษานั่นเองนะครับ และนี่เป็นข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับ iPad เพื่อการศึกษานะครับ จะเริ่มต้นความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เราต้องมารอดูกันนะครับว่าจะเป็นไปจริงตามข่าวนี้หรือเปล่านะครับ เราต้องลุ้นกันว่า Apple เนี่ยจะฟังเสียงผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหนนะครับ และตามที่เราทราบกันนั่นแหละครับ ความจุ หกสิบสี่ จิกนะครับ ใส่มาใน iPad Air ห้า นะครับ iPad รุ่นใหม่ หรือว่า iPad Gen สิบ เนี่ยจะไปเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ ผมว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าเหมาะสมนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวจาก ไนน์ ทู ไฟว์ Mac นะครับ การันตีแล้วว่าน่าจะต้องมาเดือนหน้าแล้วนะครับ สำหรับ iPad Gen สิบ และ iPad Pro เอ็ม ทู นะครับ ทีนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมานั่งตัดสินใจกันว่าเราจะซื้อ iPad รุ่นที่มีอยู่ณปัจจุบันหรือว่าเราจะ รอเดือนหน้านั่นเองนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ถ้าเราไม่รีบก็แนะนำให้รอจะดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเรายังไม่รู้ว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ แล้วก็เปลี่ยนพอร์ตจาก Lightning ไปเป็น Type C จริง ๆ หรือเปล่านะครับ เพราะนั่นก็คือไปกระทบกระเทือน Apple Pencil รุ่นที่ สอง นั่นเองที่เราจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ต้องการจะซื้อแล้วอยากได้พอร์ต Type C และ Apple Pencil รุ่นที่ สอง เนี่ย เพื่อความชัวร์เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะต้องไปดู iPad Air สี่ หรือ iPad Air ห้า รุ่นใหม่ล่าสุด หรือ iPad mini นั่นเองนะครับ mini หก นะครับ อันนี้แน่นอนแล้วว่าได้ใช้ Type C แล้วก็เป็น Apple Pencil รุ่นที่ สอง แน่นอนนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะรอดูก่อนก็ได้นะครับ เพราะยังไงแล้ว iPad Air ห้า หรือว่า iPad mini หก เนี่ย ก็ยังมีวางจัดจำหน่ายอยู่นะครับ ไม่ได้หยุดการผลิตหรือว่าหยุดวางขายหน้าร้านแต่อย่างไรนะครับ ถ้าไม่เสียหายแล้วยังไงก็แนะนำให้เพื่อนๆรอนะครับสำหรับข่าวๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ